คือมันยากนะที่ผู้หญิงจะใช้ลิปหมดแท่งได้ถ้ามันไม่สวยจริงอะ ป้ายยาลิปสีนูดที่ถูกต้องนูดที่ไม่ป่วยทาเดี่ยวก็ได้เอาไปทาผสมกับสีอะไรก็คือสวยไปหมดแบบงง แถมราคาน่ารักด้วยใครยังไม่มีกด save ไปเลย ตัวเนี้ยเขาเป็นลิปไวรัลหายากอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ ที่แม่เจนนี่เทียนหยิบมาใช้ นี่คือ L'Oréal Color Riche เบอร์ หกหนึ่งศูนย์ นะคะ ให้ดูสภาพคือมันหมุนไม่ได้แล้ว แล้วก็ควักใช้หมดแบบของจริง วันนี้มาแกะแท่งใหม่นะ เดี๋ยวทาให้ดู ให้ดูสีชัดๆก่อนจะเป็นนูดอมส้มที่พอดีใช้ได้ทุกวันทาได้ทุกโอกาสเลยนะ จะใช้ everyday ก็ดูสุภาพหรือจะเอาทาออกงานก็ดูสวยแพง เนื้อลิปจะเป็น matte ที่ไม่แห้งเกินนะคะ ไม่ crack มีความเนื้อนุ่ม ทาง่าย ทาแล้วกลืนไปกับปาก เบาสบายทาเดี่ยวๆ แตะ gloss นิดนึงก็จะได้ลุคประมาณนี้ หรืออีกแบบที่แหวนชอบมาก ทาสีนี้เป็นพื้นก่อนแล้วเอามา ombre ลง gloss ที่มีสีทับ จะโทนส้มหรือชมพูก็ได้มันเข้าหมด ไล่เฉดจากด้านในก็จะได้ความละมุนแบบนี้เลย ทาทีไรอ่ะคือคนถามตลอด ใครอยากได้ลิปสีนูดที่ไม่ป่วยเกิน นูดกันตาย นูดที่เอาไปทาผสมกับอะไรก็สวยไปลองแท่งนี้เลย ถ้ายังไม่มีก็แกพลาดมาก